นี่ข่อยได้ปลาได้เด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดีพี่ป้าน้าอา ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้บ่าวขวัญก็สิมาเบิ่ง มาขายพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ไปหามื้อวานนี้กับน้องชาย ไปหากะปอมพ่อแม่พี่น้อง หรือว่ากิ้งก่าหั้นแหละเนาะ พอได้ค่านมของลูกชายหั้นแหละ นี่พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ได้เท่าไหร่จะไป
จะเป็นโล
เป็นกะปอมหรือว่ากิ้งก่าเนาะ ยังลูก
เอาจับกะปอมดูดิ เจ้าก็เบิ่งกัน
มาลุ้นกันพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าขายเดี๋ยวจะว่ากันก่อน
ให้เพิ่นเบิ่งซะก่อน
สองตัวเท่าไหร่เกาะ ตัวน้อยตัวใหญ่ซับกัน สองตัวตัว 10,000 ตัว
อามาทงหาสิใส่ ป้านี่มันมัด
สองตัวตัว 10,000
เออ สองตัวตัวพันน่ะนะ จะเว้าหั่นนะ
สองตัว ไอ้เฮาบ่ได้เว้าจักดี
เอาว่ามื้อนั้น เท่าไหร่เจ้าขายในซั่นมื้อนี้ เอาเจ้าว่าเบิ่ง
มันว่าห้าโต หกโต
หกโตเท่าไหร่
หกโต
เท่าไหร่
โตเจ็ดโต 10,000
ยาซะขนาดนั้น มันขายบ่ได้ มันเอาไปบ่ได้
เดี๋ยวสิเอาแต่สองโตห้า
สองโตต่อพัน เว้ากันมื้อนั้น
ก็ไล่ให้แล้วสองโตต่อพัน
ก็แต่
กันว่าซั่น
ตัวนั้นแหละสองโต
ข้อยก็บ่ได้เว้าในนั้น
ตัวใหญ่ยังบ่ได้ขายได้สองโต
ยาซั่น ยาบ่เอาก็ยา
จับแต่ตัวน้อยนี่แล้ว
บ่
ตัวใหญ่ก็ขายอีกราคาหนึ่ง แต่ว่า
คันยาแล้วก็ยาบ่เอาหั่นนะ มันก็ว่ากะปอมก็ ของเขาสิมากินกันขายนี่นะ มันก็ขายบ่รอดดอก ผู้จะไปขายก็ขายบ่ได้นาง อันนี้ 20,000 บ่
แล้วก็ตัวใหญ่ก็สิให้เฮาเฮ็ดสอง
ไกลไล่มาแล้วจะขึ้นหน่อย อันนี้สองตัวต่อพันมันก็บ่ได้ไง
เด้นี่ก็มีแต่ซ้ำนี่แหละ
ไล่น้อยใหญ่
ซับกันหมด
กะปอมนั่นมีแต่ซ้ำนี่แหละ
ตัวน้อยก็สามโต
เบิ่งเบิ่ง
จะเบิ่งดู จะเบิ่งดู
ตัวใหญ่ก็ใหญ่โพด ตัวใหญ่ก็
คันขายบ่ คันขายบ่ได้ก็อย่า
จับตัวน้อย จับตัวใหญ่นี่ เอาตัวน้อยใส่
ก็ตัวใหญ่ก็ตัวละพันบ่ อ้ากะปอมตัวบักใหญ่
อะไรที่ตัวน้อยนั่นแหละ ตัวน้อยก็อะไรที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวนี้ก็ลายตัวละพันแล้วแหละ นี่มันใหญ่นี่ ชุมสามสี่ตัว นี่ คู่ละพัน
จับเบิ่งเจ้าขี้อันนั้น
เจ้ามันครบ มันจะขยานได้ เอามาดูทางตัวหนึ่งอีก
เอาไว้เฮ็ดกินเป็นหยัง
เอาแม่ เออ แม่ก็ได้ แม่ก็ได้ ข้อยก็บ่ว่าหยัง
เอาไว้หั่นแหละ
พอมึงว่าแล้วอันชื่ออันผู้มีชื่อไล่ไปได้ก่อน
จักได้เอาไว้ย้อนเอาไว้
เออ แม่นก็อย่า เอาแต่ปลานี่เนาะ
แม่นบอกคู่ละพัน
เอาแต่ปลานี่เนาะ
คือว่า
อันนี้มันตัวใหญ่ซับตัวน้อย
เอาดูจับมาดูปลานี่ นี่เอาแต่ปลานี่ เอาตัวนี้ 20,000 ด้วย
คันสิขายมันก็ถืกเกินพ่อแม่พี่น้อง เอา
ตัวใหญ่ส่ำนี้บ่ฮอดตัวละบาทพี่น้อง
พอดีตัวละบาทเนาะ
เอาแต่ละบ่เอาให้หมด
โอ้ย มันน้อย
เจ้านี่
พอดีตัวละบาท
ป้าได้แน่นี่ว่าป้าเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนั้นเว้ากันว่าอิหยังเกาะ เว้ากันว่าสองโต อัน 3,000 4,000 บัดเอาแท้ๆ โตใหญ่นะเพิ่นว่าโตหนึ่งนะบ่ฮอดบาทซ้ำเนาะ โตละบาทหั้นแหละ สองโตต่อบาทเพิ่นว่า เฮาละขายให้บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ไปหานี่ก็เพื่อสิได้ เพื่อสิได้นี่ก็พู้นแหละ รอดล้มรอดตายพู้นแหละ แต่ว่าบ้าน
ขายหมดนี่ได้บ่ฮอด 100 บาทพี่น้อง สังเบิ่ง
เบิดนี่สิได้อยู่ประมาณ 20 บาท
ก็บ่ฮอดนะ
ประมาณ 20 บาทเบิดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นตีราคาให้ แต่ว่าเฮาก็บ่ขายให้เนาะ แต่ว่าเอาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละ
ถิ่มเราป้าหน่อย เรายังเอา คนพยศ
เฮากะ
เพิ่นเอาบ่หมดก็สิห้อยไปเลาะขายอยู่บ้าน
อันนี้ก็สิเฮ็ดไปเลาะขายหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ถ้าไผอยากได้ก็อุดหนุนกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดขายเฮาก็ได้ ได้อิหยังมาก็เฮ็ดขาย อันนี้ก็สิห้อยพ่อแม่พี่น้อง ห้อยปลาขายเนาะ อันนี้แม่ใหญ่เพิ่นก็สิไปห้อยปลา ไปหาเลาะขาย
เอาไปขายตอนนึง เราเข้าทอง
ส่วนเฮากะสิเฮ็ดกะปอมให้พี่น้องเอ้ย
สำหรับกิ้งก่าเนาะ เฮากะ
ไปหาทางบ้านบ่าวขวัญเลยคือยาก
เพราะว่าบ้านบ่าวขวัญบ่มีพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าบ่าวขวัญซื้อมากินช่วงนั้นน่ะ ประมาณ 15 โตเนาะ 15 โตก็สิอยู่ตกราวๆ อยู่เท่าใดวะ 40 50 บาทเนาะ เออ ที่เฮาซื้อเอาเด้ 15 โต 50 บาท
ไผสิเอาไปส่งในเฮือนดิ ไอ้บักงัว อันนี้บักงัวมันอันนี้ บักอันนั้นมัน หรือว่าเขามื้อแล้วบ่จัก มื้อนี้แล้ว โอ้ย เขาตักบาตรยามา มันแม่นดี กูพอไปบ่ได้
ไปทางพี้เด้ ทางนั้น เฮือนทางในภูแก้ว
เพิ่นอยากได้หยัง อยากได้กะปอมน่ะบ่ หรืออยากได้ปลา
ได้ปลา
เออ
กะปอมแล้วก็อยากได้ไปจ้ะ
ขายทุกอย่างพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทั้งปลา ทั้งกะปอม แล้วก็เรื่อยๆ หั้นแหละ
ຕີແບບປາຊິວຂາວເຂົ້າໄປ
ເຮົາກະບໍ່ແມ່ນເວົ້າດອກເນາະ ກະມື້ວານນີ້ເພິ່ນມາບອກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາບອກວ່າ ອັນ ຢາກໄດ້ກະປອມ ເພິ່ນວ່າໄປຫາມາເດີ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຊິຮັບຊື້ ແຕ່ວ່າເຮົາກະໄປໃຫ້ເນາະ ແຕ່ພໍເພິ່ນມາ ເພິ່ນວ່າມາຕີແນວນັ້ນຕີແນວນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ກະເຮົາກະຮູ້ຢູ່ວ່າຫົວ
ເຕັມຮ້ອຍນະ
ເຮົາກະຮູ້ຢູ່ວ່າຫົວພໍ່ຄ້າເນາະ ແຕ່ກະເຮົາກະບໍ່ຂາຍໃຫ້.
1000 ກີບ ມັນຮອດນີ້ບໍ່ໂຕລະບາດ ສອງໂຕນີ້ 1000 ກີບ
ສອງໂຕຕໍ່ບາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າມັກກິນກະປອມ ຫຼືກິນກາກໍຂໍຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ມັກໃຫ້ຊື້
ຖ້າໃຜຢາກໄດ້ເນາະ ແຖວເຂດໃກ້ແຖວນ້ຳມູງ ເຮົາກໍໄປສົ່ງໃຫ້ໄດ້. ພວກກະປອກກະປອມກໍສັ່ງກັນເຂົ້າມາໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າແຖວບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງເພິ່ນຢາກໄດ້ ເຮົາກໍຮັບສົ່ງຫັ້ນແຫຼະ ທຸກຢ່າງຊ່ວງນີ້. ນ້ອງມວຍເພິ່ນນັ້ນດີໃຈເບິດ ນ້ອງມວຍດີໃຈວ່າຊິໄດ້ຂາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະລູກຊາຍກໍກິນເກັ່ງ. ນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຊິເປັນປາຂອງອັນ
ຄົນຫາປາຫຼາຍ
ພໍ່ຕາເພິ່ນໄປຫາລົງໜອງຄູ່ມື້ເນາະ ແຕ່
ຍັງໝົດອັນແລ່ນ
ດຽວນີ້ກໍຍັງລົງໜອງຢູ່.
ເອີ ຄູ່ປາ
ຂາຍມັດແນວໃດອັນນີ້?
10 ພັນ.
ມັດໜຶ່ງ 20 ບາດ ຫຼືວ່າ 20 ບາດ ບໍ່ແພງ ບໍ່ແພງ ບໍ່ແພງດອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ວານນີ້ບ່າວຂວັນກະບໍ່ຈັກຢາກຖ່າຍຄລິບ ບໍ່ຈັກຢາກຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ໄປຫາກະປອມ ກະຫວັງວ່າຊິໄດ້ຂາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແຕ່ວ່າມາກະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ສອງໂຕຕໍ່ບາດພີ່ນ້ອງ ຊິໃຫ້ເຮົາຂາຍໄດ້ຈັ່ງໃດນີ້? ເບິດນີ້ກະຊິຢູ່ປະມານ 20 ບາດ.
ເອົາໄປເຂົ້າຕູ້ເຢັນເດີ
ນີ້ ມາເບິ່ງກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເບິດນີ້ 20 ບາດ.
ມາດູອັນນະ
ກໍເລີຍຊິເອົາໄວ້ເຮັດກິນດີກວ່າ.
ເຫັນບໍ່ ອັນນະຄຸໜ້ອຍ ມາກູເດີ.
ເອີ ຍັງເອີ.
บ่าวขวัญก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าถืกอันเพิ่นสั่งแล้วมาแล้วบ่เอา <laughs> หากะสิได้มาเห็นนี่แหละ กะบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไว้กินเฮาก็ได้ เพิ่นบ่เอาเฮาก็เอาไว้กิน
มันมีเรื่องก็ก่อนแหละ
มื้อหน้าเฮาก็บ่ไปหาให้เพิ่น
<laughs>
อันนี้สิเป็นพวกปลาขะหยอกขะแยงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ
มา อ่ะ ไปก่อนเขาไปเยอะตัวนี้กูเทศชม คันบ่ได้ขายก็ได้ซอยจ้ะ เฮ็ดส้มก็ขายเป็นห่อส้ม
คิมน้อย ยังลูก เฮ็ดหยังลูก <laughs> ลูกหลา ลูกหลาพ่อแม่พี่น้อง เอาละพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี